ของเงินปีครับก่อน อ่ะครับก่อน ครับ เดี๋ยวครับตาก่อนแล้วเลยค่ะไหนเออไปให้ปู่ไปเอาไปอีกเออไปให้ปู่อีก ให้ปู่เออ พ่อปาอยู่ทุ่งนาขอให้ปู่ครับครับก่อนเร็วครับก่อนเร็ว ของขวัญปีใหม่ครับมีแค่นี้ปีนี้ครับก่อนครับ เอาไปให้ยายก่อนเร็วเร็วเอามาให้ยายนะเร็วสวัสดีปีใหม่เร็ว เร็วเร็วเร็วเอามาให้ยายอยู่นี่เร็วเร็วเร็วเดินเข้ามา เร็วเร็ว อึ๊บอึ๊บ คนเก่งตัวนี้คนเก่งของลุง
ของยาปาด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 
นี่ไม่ดีเลยแต่ว่าให้ขวัญถุงทุกคนเหมือนเดิม
ก่อนครับก่อนครับ โอ้ยไปแล้วที่เนี่ย
ให้ยายรัตมาเขาดีปีใหม่ครับ จับมือไป เร็ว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  เร็ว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 เอาคืออยู่ในห้อง ไปหาย่าก่อนไปหาย่าก่อน โอ๊ย ไปหาย่าก่อนไป ไปหาย่าก่อนเดี๋ยวค่อยออกมาเดี๋ยวค่อยออกมาหาน้องเฮ้ยของเงินปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่เอาไปให้ย่าเอานี่แหมเอาไปให้ย่าก่อนไปให้อาก่อนเร็วเร็วให้ก่อนสวัสดีครับก่อนมุตาจำบ่ได้แค่ โอเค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  เฮ้ย
ใส่รองเท้า
ไปอีกขึ้นไปหาตาเร็ว ขึ้นไปหาตาเร็ว ขึ้นมาหาปู่เร็วเอาไปให้ปู่ เอาบอนเนี่ยนี่